อยากชวนลูกเล่นเป็นภาษาอังกฤษ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ฟังคลิปนี้ค่ะ คุณใช่ไหมคะที่อยากจะให้ลูกพูดภาษาอังกฤษได้ อยากจะชวนลูกไปขี่จักรยาน ชวนลูกไปกินข้าวข้างนอก ชวนลูกไปสนามเด็กเล่น ชวนลูกไปให้อาหารปลา หรือชวนลูกไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นแล้วอยากจะพูดภาษาอังกฤษกับลูก แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน คำศัพท์ก็ไม่รู้ ประโยคก็ไม่กล้าแต่งเอง มันติดติดขัดขัดไปหมด เพราะฉะนั้นถ้าคุณติดปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ คุณต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะ ทางแก้ข้อที่1นะคะก็คือให้คุณเปิดหูฟังค่ะ หลายๆคนนะคะอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ อยากจะสื่อสารภาษาอังกฤษกับลูกได้ แต่ไม่เคยฟังสื่อภาษาอังกฤษเลย ก็จะมีความกังวลว่า เอ้ย ฉันออกเสียงถูกหรือเปล่า ประโยคนี้เจ้าของภาษาพูดยังไง ออกเสียงไปสำเนียงก็ไทยไทยไม่เหมือนกับเจ้าของภาษา เพราะฉะนั้นทางแก้นะคะก็คือคุณต้องเปิดหูฟังและฟังสื่อที่เป็นของเจ้าของภาษานะคะ ให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วพอเราได้ออกเสียงตามเนี่ย มันก็ทำให้เราสามารถออกเสียงตามได้อย่างถูกต้องค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือคุณจะต้องมีชุดประโยคอยู่ในหัวค่ะ หลายๆคนอยากจะชวนลูกไปทำกิจกรรมต่างๆ เช่นไปซื้อของไปเล่นของเล่น หรือไปสนามเด็กเล่น แต่ไม่มีชุดประโยคอยู่ในหัว คุณอาจจะไปดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ต ไปซื้อหนังสือมาอ่าน หรืออาจจะทัก inbox มาให้ไก่ทำคอนเทนต์พวกนี้ก็ได้ เดี๋ยวพอคุณมีชุดประโยคอยู่ในหัวแล้วเนี่ย ให้คุณฝึกซ้อมก่อนที่จะนำไปพูดกับลูกจริงๆค่ะ หลายๆคนซื้อหนังสือมาอ่าน แต่ก็วางไว้ตรงนั้น แล้วก็พูดกับตัวเองว่า เดี๋ยวทำนู่นก่อนค่อยอ่าน เดี๋ยวอันนี้เสร็จก่อนค่อยอ่าน พอคุณอ้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่จัดเวลาให้ตัวเองได้พัฒนาตัวเองสักทีหนึ่ง มันก็จะทำให้คุณเนี่ยหมดไฟในการทำสิ่งสิ่งนั้นในที่สุดค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือเปิดปากพูดอย่างต่อเนื่องค่ะ หลายๆคนทักษะการฟังดีมาก แต่ไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษกับลูกได้ สาเหตุง่ายๆเลยก็คือคุณไม่เคยเปิดปากพูดค่ะ เพราะทักษะการฟังกับทักษะการพูด มันใช้ทักษะคนละทักษะกัน ทักษะการฟังใช้แค่สมองกับหูเท่านั้น แต่ทักษะการพูดก็คือใช้กล้ามเนื้อปากค่ะ ระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะ ใช้กล้ามเนื้อปากแตกต่างกัน และมีตัวอักษรหลายๆตัวที่ไม่มีในภาษาไทยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะพูดภาษาอังกฤษอย่างมั่นใจก็คือให้คุณ เปิดปากพูดบ่อยๆ พอได้ยินเพลงเด็ก หรือว่าได้ยินการ์ตูนเด็กเนี่ย ให้คุณเปล่งเสียงออกมาดังๆ ให้ตัวคุณเองได้ยิน คุณออกเสียงได้ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษาหรือเปล่า และในวันนี้นะคะ ไก่ก็มีคอร์สนะ ชื่อว่าคอร์สทำกิจกรรมกับลูกเป็นอังกฤษได้ง่ายนิดเดียวค่ะ ซึ่งคอร์สนี้นะคะ ไก่จะแก้ปัญหาทั้งหมด 3 อย่างที่ไก่พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ และไก่ก็จะมีเวิร์กช็อปให้คุณทำตั้งแต่อยู่ในห้องเรียน ทำให้คุณได้เกิดทักษะทันทีจากที่เรียนแต่ละคลาสจบไปค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ให้ทักไก่มาที่ LINE @ ครูแม่ไก่ และคลิปนี้นะคะ ไก่ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์แบ่งปันออกไป กดติดตามไก่ทั้ง 3 ช่องทางนะคะ Facebook YouTube สร้างลูก2ภาษาได้ง่ายๆ สไตล์ครูแม่ไก่ แล้วก็ติดตามไก่ใน TikTok ด้วยนะคะ ครูแม่ไก่สอนลูก2ภาษาแบบง่ายๆค่ะ จะได้ไม่พลาดกับประโยคดีๆ คำศัพท์ดีๆ ถึงกำลังใจดีๆ แบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า เพราะไก่เชื่อว่ารากฐานภาษาของลูกเราจะแข็งแรง เราก็จะต้องเริ่มต้นจากที่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ